ยัง ยัง อันนี้น้องสามขอนะครับ สวัสดี FC แฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาไลฟ์แก๊งสามขอให้ชมกันนะครับ ขิงข้าวโขงนะครับ ตัวที่นอนหงายท้องนี่น้องข้าวนะครับ แล้วก็น้องขิง ตะครุบกล้องแล้วหนึ่งครับ ไม่ตะครุบกล้องครับ ตะครุบแอดนะครับ แอดโดนไปแล้วหนึ่งงาบนะครับ <laughs> น้องข้าวนะฮะ น้องโขงนะครับ นอนเล่นตะกร้อ เนี่ยครับ ตัวแสบประจำแก๊งนะครับ น้องข้าวนะ นี่ครับ งับแอดเข้าไปแล้วหนึ่งงาบนะฮะ <laughs> เป็นรอยเลย เป็นรอยปากเลยนะครับ ดูความอ้วนนะครับของน้องข้าว ตัวแสบครับ ตัวแสบประจำกลุ่ม ตัวแสบประจำกลุ่ม เอาขิงห้าม น้องขิงจะเป็นตัวที่คอยห้ามนะครับ ตัวไหนจะแกล้งหรือว่าจะตะครุบพี่เลี้ยงก็น้องขิงนี่แหละครับ เป็นคนคอยห้าม โตเร็วครับ นานๆเราจะมาไลฟ์หรือว่าจะมาอัพเพจลงเพจให้ชมนะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะครับ สังเกตได้ว่าช่วงนี้แอดจะไม่ได้ลงทุกวันนะครับ เนื่องจากว่าจะให้ดูพัฒนาการของน้องๆสามขอในการเปลี่ยนแปลงนะครับ 2-3 วันลงทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้านะครับก็จะเอาลง ให้ไปอยู่กับพี่ขวัญ นะครับ <laughs> น้องข้าว สักครู่นะครับ ยัง เดี๋ยวแอปสลับกล้องแป๊บหนึ่ง กล้องสลับ เดี๋ยวหามุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะ เข้าหาน้องขวัญนะครับ <laughs> ไอ้ข้าว แก๊ง ตัวแสบประจำกลุ่มนะครับแต่ว่าเล่นแรงแล้วก็ตอนนี้ขาเจ็บอยู่ด้วยนะครับ ยังไง เลิกเลย ยังไง เป็นไงครับแสบไหมครับน้องข้าว ตัวแสบประจำกลุ่ม สู้ครับโดนงับไม่ว่าจะเป็นพี่ต้นแม่แจ้นะครับโดนงับกันเรื่อยครับน้องเริ่มโตแล้วก็แรงเริ่มเยอะ ดูนะ มีตัวเดียวครับที่แสบกว่าเขา น้องข้าว ดูสองตัวนอนกันนิ่งนะครับ ยังไงข้าว เลิก เหนื่อยแล้ว มาเลิกดนตรีนะเอา โขง โขง ยิงไปหามดู ดู ขิงข้าวโขงนะครับ ตัวนี้น้องขิงนะครับ ตัวนั้นจะเป็นน้องโขง นี้น้องข้าว ตอนนี้น้ำหนักยังไม่ได้ชั่งเลยนะครับเดี๋ยวจะ ชั่งน้ำหนักให้ดูกัน ประมาณ เกือบ40 โลน่าจะได้นะครับ ดูครับจ้องอย่างเดียวครับน้องข้าว ไม่เจอกันหลายวัน <laughs> คิดถึง น้องข้าวคิดถึง <laughs> อ้วนนะครับนี่ครับดูพุงน้องข้าว เหนื่อย เล่นแล้วเหนื่อย นู่นเจ้าโขงนะครับ เจ้าโขง นี่เจ้าข้าว วันนี้อากาศไม่ร้อนจัดนะครับรู้สึกว่าอากาศจะ มัวมัว กินเก่งครับ อันนี้เจ้าโขงเพศผู้นะครับ พี่ขวัญตอนนี้อยู่ด้านล่างนะครับนอนเล่นอยู่ด้านล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะไลฟ์พี่ขวัญให้ชมกันนะครับ เหนื่อยครับแต่ก็อยากจะเล่นนะครับน้องข้าว แรงเขาเยอะนะครับแต่ว่า เล่นนี่แหละครับแต่ว่า สัญชาตญาณของเขาครับเล่นแรง นี่น้องขิง เจ้าโขงจะชอบสันโดษนะครับจะชอบเล่น อยู่ตัวเดียวไม่ค่อย สุงสิงใคร นะ เที่ยวชมได้นะครับเปิดให้ชมนะครับ ชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับ นี่น้องอยู่ในห้องกระจกนะครับ พี่ขวัญอากาศร้อนไหม มีน้ำให้เล่นตลอดครับมีสปริงเกอร์นะครับแล้วก็มีร่ม แล้วก็เปิดห้องให้นอนนะครับ น้องขวัญตอนนี้ปรับตัวได้แล้วนะครับเพราะว่าลงไปอยู่ด้านล่างตั้งแต่ อายุได้ประมาณ 8-9 เดือนนะครับมีพัดลมให้นะครับ ถ้าร้อนก็มีบ่อน้ำมีน้ำตกมีสปริงเกอร์ให้นะครับ นี่จะเป็นเจ้าขิง เดี๋ยวน้องข้าว วันธรรมดาก็มาชมได้ครับเปิดชมทุกวันนะครับแต่ช่วงนี้จะชมอยู่บนห้องนะครับ จะเป็นช่วงของเวลา 11 โมงเป็นต้นไปนะครับที่จะเปิดให้ชมนะครับ อยู่บนห้องนอนหรือว่าบนอาคารพยาบาลถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะลงไปอยู่ใน ห้องนอนพี่ขวัญนะครับ เนื่องจากว่า ด้านบนนี้ต้องทำความสะอาดนะครับก็จะน้องๆสามขอลงไปอยู่ในห้องนอนนะครับของพี่ขวัญก่อนเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยออกลานแสดงเนื่องจากว่าน้องข้าวเจ็บขานะครับ ก็เลยไม่ได้ปล่อยออกลานกว้างนะครับ เพื่อเป็นการเซฟเป็นการ ที่จะไม่ให้น้องข้าว วิ่งกระโดดในพื้นที่กว้างนะครับแต่ตอนนี้เขายังชั่วแล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากะว่าจะลองเข้าไปอยู่กับพี่ขวัญก่อนนะครับโดยเจ้าหน้าที่นะ จะมี แม่แจ้มีแอดต้นนะครับพี่รัฐ ที่จะเข้าไป ทำความคุ้นเคยกับน้องขวัญก่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้เข้าหานาน จะมีเจ้าหน้าที่ อีกชุดหนึ่งนะครับที่จะเข้าไป ทำความคุ้นเคยกับพี่ขวัญ แล้วก็มาคุ้นเคยกันแล้วก็จะเทียบน้องๆทั้ง3ตัวนะครับ อันนี้น้องอะไรเอ่ย น้องขิงนะครับ น้องข้าวเจ็บขาหลังนิดหน่อยครับเนื่องจากว่าเล่นแรง แล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะ แต่ตอนนี้เริ่มดีแล้วครับ นี่ครับ เจ็บแต่ก็เหมือนไม่เจ็บครับเพราะว่าชาร์จอยู่ตลอดนะครับ เล่นแรงตลอด <laughs> เดี๋ยว ครับงับ ไง นี่ครับดูหน้าจะแตกต่างจากตัวอื่นนะบนหน้าผากจะมีรอยขาวไม่มีลายนะครับ นี่จะเป็นน้องข้าว ขิง88ตัวโน้นครับน้องขิง นี่น้องข้าวเห็นเด็กๆ ยังไงยังไง ตีปาก งับไม่ได้รู้ไหมงับไม่ได้เนี่ย ถ้างับก็มีตีบ้างนะครับเนื่องจากว่า ให้น้องจำนะครับเพื่อที่จะไม่ให้กัดแต่ก็ตีแบบว่าไม่ได้แรง เพื่อที่จะให้น้องจำนะฮะ แต่ก็ <laughs> น้องข้าวนี่แบบแสบสุดๆเจ้าโขง ไม่ ทำไม ขึ้นมาชมกันได้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้กินนมไปแล้ว ดูครับชอบแกล้งเพื่อนนะสำหรับข้าว เล่นกับพี่โขง ครับผมก็จะ พยายามจะลงคลิปให้ชมบ่อยๆนะครับ ก็ ตอนนี้โตขึ้นเยอะน้ำหนักตัวเยอะ ใกล้ที่จะเทียบกับพี่ขวัญแล้วนะครับ ดูว่า <laughs> เจ้าข้าวนะครับ นี่ฮะเจ้าโขงกับเจ้าขิง เห็นไหมครับน้องขิง88อันนี้คือน้องขิง88นะครับดูสังเกตลายข้างท้องนะจะเป็น ลายพาดกรสีดำมีลักษณะคล้ายกับเลข8แอดเลยเรียกน้องขิง88นะครับ น้องขวัญตอนเด็กๆก็จะอยู่ตัวเดียวนะครับจะติดแม่นะครับเนื่องจากว่า ไม่มีเพื่อนนะอย่างแก๊งสามขอนี่จะมีเพื่อน ก็เล่นกัน ชุดนี้ไม่ได้เปิดให้ได้จับได้อะไรนะครับเนื่องจากว่า น้องมาแล้วก็ โตแล้วนะครับ ขนาดเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงก็จะคุ้นเคยกับพี่เลี้ยงอย่างเดียวนะฮะ คนนอกเจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็เข้าไม่ได้นะครับ พอเข้าแล้วน้องจะชาร์จเข้าหานะครับ ไม่คุ้นกลิ่น <laughs> ข้าวครับข้าว เดี๋ยวชั่งน้ำหนักแล้วจะลงให้ชมนะครับว่าตัวไหนหนักเท่าไหร่ ขอเรียบร้อยที่สุดก็คือขอโขงนะครับ จะชอบรักสันโดษอยู่ตัวเดียวนะครับ เล่น อยู่ตัวเดียว ไม่ค่อยเล่นกับตัวอื่นเท่าไหร่แต่ก็ ล่าเริงปกติ นี่ครับแสบที่สุดก็คือขอข้าวนะครับ ตัวป่วนประจำแก๊ง ดูดิฮะไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะครับเจ้าข้าว โขงเรียบร้อยที่สุดครับ โขงแล้วก็มาขิงแล้วก็มาข้าว ระดับความป่วนนะครับข้าวนี่ป่วนที่สุด น้องขิงก็เรียบร้อยนะครับ ดูดิฮะเจ้าข้าว ยัง นี่ครับน้องข้าว ตอนเล็กๆนี่เรียบร้อย กินเก่ง ตอนนี้ก็ยังกินเก่งนะ ยัง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว นี่ฮะขาหลังเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับ <laughs> เดินขยโยกนิดหน่อย ด้วยการที่เขาเล่นแรงนะครับ ก็เลย ผิดท่านิดหน่อย สามขอนี่จะเป็น สายพันธุ์เบงกอลนะครับ คนละสายพันธุ์กับพี่ขวัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตาม 34,000 กว่าคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ยอดติดตาม เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเจ้าโขง อันนี้พี่โขง อันนี้น้องขิงเห็นไหมครับลายตรงกลางท้อง <laughs> ใบหวย68ออมสิน ตัวน้องหอมเหมือนแมวไหมคะ ตัวน้องหอมครับเพราะว่าอาบน้ำให้บ่อยนะครับ ลงไปเล่นด้านล่างพอขึ้นมาบนบ้านก็จะอาบน้ำก่อน ขนนุ่มนะครับ อีกไม่นานนะครับก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับไม่น่าจะเกินเดือนนะครับ นี่ครับเจ้าโขงนะครับตัวนี้ งับงับเหรองับเหรอ งับงับงับ ต้องมีความไวนะต้องไวกว่าเสือด้วยข้าว ข้าวจะมาห้าม น้องไม่ดุนะครับน้องจำได้นะครับว่าใครเลี้ยงนะครับ พวกนี้จะจำเจ้าหน้าที่จำพี่เลี้ยงได้นะครับ แต่น้องเล่นแรงนะครับน้องไม่ดุนะครับ เขาก็งับเป็นปกติของเขานั่นคือว่า แรงไม่แรงเขาไม่รู้นะครับก็คือว่าเขาเล่นนะครับ แต่เมื่อตัวเท่าพี่ขวัญแล้วเราก็ไม่กล้าเข้าไปเล่นนะครับเนื่องจากว่าแรงเขาเยอะ เขาก็จะกระโดดเกาะเรานี่แหละครับเราก็จะเสียหลักจะล้มเดี๋ยวก็จะเกิดอันตรายได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะและแรงเขาเยอะนะครับ หนักครับหางหนักนะครับน้ำหนักเขาเยอะเวลา เขาฟาดทีหนึ่งนี่ก็ ถึงกระเจ็บนะ แล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรเป็นร่างกายที่ใช้ในการทรงตัว นะครับสำหรับหางนะครับ เวลาเดินไต่ต้นไม้ไต่ขอนไม้หรือว่า ไต่อะไรต่างๆนะจะสังเกตเห็นที่หางไหมครับเขาจะใช้ในการทรงตัวนะครับ เข้าได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือว่าเทียบให้พี่ขวัญอยู่ด้านนอกแล้วก็เอาน้องๆสามขอไปอยู่ในห้องนอนพี่ขวัญนะครับก็มาคุกคีกันด้านหน้าประตูนะครับไม่มีอาการที่ว่าจะดุกันนะ มีอาการที่เรียกหากันแล้วก็ถูประตูลูกกรง อันนี้คือเป็นลักษณะที่ว่าอ้อนกันนะครับ ใช่ครับสามตัวนี้ยังอ้อนอยู่นะครับ ซนตามวัยครับเหมือนแมวครับ <laughs> เหมือนแมวที่กำลังซนกำลังขี้เล่นนะครับ เป็นวัยของเขา เวลาถึงเวลากินก็จะอ้อนนะครับ เดี๋ยวได้เวลา 3:30 นนะครับ 4 โมงก็จะเป็นอาหารมื้อเย็น เนื้อสดนะครับกับ โครงไก่ ต้องรอชมในช่วงเช้านะครับเพราะว่าช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงต้อง ทำความสะอาดกรงนะครับกรงเสือ คือว่าแต่ละคนแต่ละท่านจะมี กรงเสือหรือว่าเสือที่อยู่ในความดูแลของแต่ละท่านเองนะครับ อย่างแม่แจ้ก็มีนะครับดูแลประจำกรงอยู่แอดต้นก็มี แล้วก็พี่รัฐก็มีนะครับพอเสร็จตรงนู้นแล้วก็จะขึ้นมาดูน้องสามขอนะครับ ในส่วนของกรงพี่ขวัญก็จะเป็น แอดแล้วก็พี่รัฐนะครับดูแลเรื่องความสะอาดดูแลเรื่องกรงอยู่ เสร็จแล้วก็มารวมกันนะครับดูแลสามขอโดยมีแม่แจ้ แอดต้นแล้วก็ พี่รัฐนะครับ ตัวที่ซนที่สุดก็คือน้องข้าวนะครับแสบที่สุด อันนี้เล่นกันเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวพอจบไลฟ์แล้วลองไปดูต้นไลฟ์นะครับว่าใครจะแสบที่สุด นี่ฮะตัวแสบ น้องข้าว ขาเจ็บก็ยังไม่วายนะครับ ดูครับดู ยังไม่เคยเข้าไปนะครับตั้งแต่แยกพี่ขวัญลงไปลานแสดงห้องนอนใหญ่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปเริ่มทำความคุ้นเคย แล้วก็เมื่อคุ้นเคยแล้วก็จะเทียบน้องสามขอกับพี่ขวัญนะครับ เป็นสัญชาตญาณนะครับ เล่นกลางเล็บเวลาตบหรือว่าตะปบนะครับ แต่ชุดนี้ยังไม่ค่อยปล่อยเล็บนะครับ จะรู้นะครับว่าเล่น น้องข้าวเหนื่อยแล้ว ขอตัวนอนก่อน <laughs> ก็รู้เรื่องนะครับ พอรู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ชมกันใหม่นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมอาหารให้กับน้องสามขอก่อนนะครับ